ใช่ไว้ก็จำได้ภาพนั้นแล้วพี่ก็จะชอบทำอย่างเงี้ย
เป็นอะไร
ใช่ไหมพี่ทำอย่างนี้
ล้อเลียน เดี๋ยว
<chuckles> ขอโทษค่ะ
คุณอุดมแต้พานิชคุณโน้ตเนี่ย ได้เคยเอาพี่ไปล้อ
ค่ะ
ในทำนองว่ามีการเสียบลูกชิ้นหมูเสียบ เดี๋ยวจะไปฟ้อง คุณอุดมย้อนหลังได้ไหม ไม่ได้สิ เดี๋ยวจะเหมือนกับศรีสุวรรณ
ค่ะ
คนเราต้องทนทานต่อการล้อเลียน คุณศรีสุวรรณเคยไปร้องเรียนกรณีคุณโน้ตจำได้ไหม
จำได้ค่ะในเดียว
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณก็คือลุงศักดิ์
ค่ะ
ไม่เราจะไม่ร้องหรอก สังคมนี้ต้องทนทานกับการร้องเรียน หรือว่าไม่ อ่ะท่านผู้ชมยังไง ไม่ทันเหรอ อ๋องั้นก็อยู่กับที่ตั้งดีกว่า เดี๋ยวจะนัดหมายคุยกับก้าวไกลกับเพื่อไทย
ค่ะ
ให้เอาข้อมูลมาพี่ไม่ได้แม่น เรื่องพรบควบคุมคุ้มครองแรงงานอ่ะ
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
แต่ก่อนจะถึงจุดนั้น เดี๋ยวจะคุยกับบุคคลซึ่งถูกขนานนามตอนนี้เป็นนักร้องเบอร์หนึ่งไปแล้วน้องไร อาจจะช่วงชิงกับคุณเรืองไกรนะ ช่วงชิงกับเรืองไกรลีกิจวัฒนะใครล่ะ เพราะนักร้องเบอร์หนึ่งเดิม
คุณสนธิยา
คนเดิม ได้ถูกคดีเรียกตบทรัพย์ไป
คุณศรีสุวรรณ
ตอนนี้กำลังเก็บตัวอยู่ถูกไหม
ค่ะ
เป็นประเด็นก็คือกรณีของคุณสนธิญา เดี๋ยวจะต้องถามกันนะ มีเหตุอันใดเพราะคุณสนธิญาบอกผมไม่สนุกด้วย ใช่ไหม
ผมไม่มีอารมณ์สุนทรีใช้คำประมาณนี้
ไม่ กฎหมายคอมพิวเตอร์ไม่ได้บอกว่านี่ถ้าบันเทิงไม่ถ้าบันเทิงแล้วไม่ผิด
ใช่แล้วก็ตัวคุณสนธิญาเองอ่ะคุณสนธิญาใช้คำอย่างนี้เดี๋ยวดูนะคะ
รอท่านผู้ชมก่อนใจเย็นๆ
ผมไม่มีอารมณ์สุนทรีในเรื่องนี้ มันเป็นยุทธศาสตร์ตรงนั้นว่าเขาจะสร้างแบบนี้แบบนี้ตอนนี้ตอนนี้ดังนั้นที่พูดมาฟังแล้วมันไม่จริงถ้าจะสร้าง comedy ก็ต้องให้ข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริงด้วย
เอ๊ะ 9:20 ถึงแน่หรือเปล่า คนศาสตร์สวัสดิ์อ่ะ ถ้าถึงแน่รอไหม
คุณสหัสวัฒน์
คุณชนินคงไม่ผิดกติกานะ ผมว่าถ้ามานั่งด้วยมันจะออกรถนะ
คุณชนิน
ถึงแน่ไหม จะได้รอ ฮะ คุณสนธิศาสวัสดิ์อยู่พรรคอะไร ก้าวไกล ก้าวไกลการขึ้นมอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องปกติของพรรคคุณนะ ฮะ confirm คุณชนินรุ่งธนเกียรติใช่ไหม
คุณชนินรุ่งธนเกียรติบัญชีรายชื่อของเพื่อไทย
รองโฆษกพรรคเพื่อไทย confirm ไป โอเค มอไซค์
คุณชนีก็มามอไซค์ใช่ไหมคะ
ไม่คุณสัสวัสดิ์อยู่พระราม2เปล่า
อ๋อ
อ๋อ
แป๊บเดียว
รถไฟฟ้า อารีใช่ไหม นั่งมอเตอร์ไซค์มาขึ้นรถไฟฟ้า แล้วขึ้นมาลงตรงพร้อมพงษ์
ค่ะ
แล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ต่อมาที่นี่เข้าใจใช่ไหม โอเค และขณะนี้ ท่านผู้ชม คุณสนธิญาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องไบร์ทสวัสดีครับท่านสรยุทธที่เคารพอย่างยิ่งครับผม
คุณสนธิญา เรื่องมันเป็นความบันเทิงนิดหน่อยทำไมคุณไปเอาเรื่องเขาอ่ะ
ครับท่าน คุณสรยุทธเป็นอย่างนี้ครับท่านครับคือผมเป็นยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอดีตยุทธศาสตร์พัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนใต้
เข้าใจ
ค่ะ
สมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ผมเห็นเรื่องนี้มา
อืม
4-5 วันแล้วนะคุณสรยุทธ
ครับ
แต่ช่วงนั้นผมไปยุ่งอยู่ที่เรื่องภูเก็ต <laughs> เรื่องของเดวิด
อ๋อไปยุ่งเรื่องภูเก็ต
เรื่องภูเก็ตเรื่องเดวิดผมไปยื่นหนังสือแล้วก็ทำหลายๆอย่างเพื่อจะถอนวีซ่าคุณเดวิดแล้วก็เรื่องมันจบไปพอจบไปผมก็เลยมาดูเรื่องของน้องเขาอะนะครับที่เขาโพสต์ลงใน
อืม
ตัว TikTok
ครับ
แล้วผมก็เห็นว่า โดยความเป็นจริงอ่ะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลของถนนพระราม2เนี่ย
อืม
ผมอยู่สมุทรสาครมา31ปีนะคุณสรยุทธ
เป็นคนพื้นถิ่นสมุทรสาครเคยพักพำนักอยู่ที่นั่นเลย
ไม่ผมเป็นคนที่อื่นนะเป็นคนทางภาคอื่นแต่ผมมามีเมียมีภรรยาอยู่ที่สมุทรสาครจนปัจจุบันลูกสาวผมอายุ28ปี
อืม อืมอืมอืม
ผมอยู่มาแล้ว31ปีแล้วผมใช้ถนนเส้นนี้นะครับ
อืม
ตั้งแต่วันละ2ครั้งบ้าง3ครั้งไปกับไม่ต่ำกว่า 22,000 เที่ยว
22,000 เที่ยวในชีวิตที่มาอยู่เนี่ยนะ
นี่ผมต้องวิ่งทุกวันนะผมเข้ากรุงเทพทุกวันนะวันละเที่ยวบ้าง2เที่ยวบ้างแล้วก็ใช้ถนนเส้นนี้เป็นหลักอะครับ
เออ เออ
ตั้งแต่อดีต31ปีจนถึงปัจจุบันผมจึงเห็นการพัฒนาการตางๆที่ผ่านมาเป็นลำดับ
อืม่ ครับ
ตลอดมา
ครับ
แล้วคุณสรยุทธครับ
ครับ
มันเป็นถนนเส้นเดียวที่ลงภาคใต้อีกเส้นหนึ่งมันเป็นถนนเพชรเกษมคือไปทางนครปฐม
ใช่ครับ
แล้วถ้าดูดีๆให้ความเป็นธรรม
อืม
จังหวัดสมุทรสาครมีโรงงานอุตสาหกรรม 13,000 กว่าโรงมีแรงงานพม่าอยู่ไม่ต่ำกว่า1 ล้านคน
ใช่ครับ
คนประสานติดตามคนจะเข้าสมุทรสาครเยอะแยะมากถนนพระราม2จึงเป็นถนนที่ค่อนข้างจะใช้กันมากมายก่ายกองมาก
อืม
เพราะฉะนั้น ในเรื่องที่น้องเขา TikTok หรืออะไรก็ตามนะลงในสื่อสารออนไลน์
อืม
ผมจึงมองว่าบางส่วนมันเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง และผมกราบเรียนตรงนี้ครับว่าผมไม่ต้องการให้เขามีปัญหาเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรพวกนั้นหรอกแต่จุดประสงค์ผมต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับถนนพระราม2และพี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย
อืม ครับ อืม อืม
พอมีปัญหาเรื่องอย่างนี้ขึ้นมานี่คนก็ไม่มาคุณสรยุทธแล้วนี่มันใกล้สงกรานต์แล้วนะ
ออกกลัว เกรงมีผลกระทบคนไม่ไปมหาชัยว่างั้นเถอะ
มันมีทั้งแม่ค้าที่โทรมาที่ผมก็บอกว่าคนมันน้อยลงตั้งแต่สร้างถนนอะไรพวกนั้นมา
อืม
โดยความเป็นจริงแล้วก็มีข่าวเรื่อง อะไรที่มันล่วงมาทับคนตายอะไรไม่รู้มันวุ่นวายไปหมดมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม
คนก็เลยส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าลดไปไม่ต่ำกว่า 10-20%
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงมันจะทำให้สถานการณ์มันค่อนข้างจะย่ำแย่ลงไปเรื่อยผมก็เลยต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์
อืม
ในเรื่องของที่บอกว่าไปร้องให้ปอท.เขาไต่สวนดูว่าเรื่องนี้ในกรณีการให้ข้อมูลหรืออะไรก็ตามพวกนั้นอ่ะมันขัดต่อพรบคอมมาตรา
อืม อืม อืม
14 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 และวงเล็บล่าหรือไม่
อืมอืม
แต่ผมก็พร้อมยินดีที่จะ ถอนเรื่องทุกอย่างให้กับทางน้องเข้าไป
อืม
ไม่ว่าด้วยเหตุผลหนึ่งใดกันถ้าเราพูดกันเข้าใจและคุยกันเข้าใจและเอาความจริงมาพูดว่าถนนพระราม2 51 ปีที่ผ่านมามีการพัฒนาเป็นลำดับ
อืม
ไม่ได้ไม่มีการพัฒนาขึ้นมาเลยอย่างนั้นมันไม่ถูกนี่คือเรื่องจริงครับ
เข้าใจคือคุณสนธิญาถ้าติดตามอย่างผมเนี่ยนะเวลานำเสนอแม้กระทั่งนำเสนอคลิปของน้องเขาเนี่ยสุขชาวบ้านเนี่ย ผมก็บอกนะความจริงเนี่ยมันขยายมาตั้งแต่2เลน4เลนปัจจุบันเนี่ย14เลนแล้วมันก็ยังมีการสร้างทางเบี่ยงสร้างสะพานข้ามแยกและล่าสุดคือสร้างทางด่วนถูกไหมฮะ
ใช่ครับคุณสรยุทธ์ทางด่วนนี้ต้องยอมรับว่าเพิ่งสร้างในสมัยของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เขาจัดสรรลงมาให้เมื่อสัก 3-4 ปีที่ผ่านมา
อ่า
โดยความเป็นจริงแล้วถ้าพูดเรื่องความเป็นธรรมเกี่ยวกับถนนพระราม2ผมก็ถามกลับไปว่า ทำไมถนนบางนาตราดนี่เขาสร้างถนน2ชั้นไปตั้ง25 ปีแล้วอะ
อืม
แล้วทำไมถนนพระราม2จึงมาสร้างในขณะนี้
อืม
และเหมือนที่คุณสรยุทธ์ให้ข้อมูลนะครับตรงถูกต้อง
อืม
เริ่มต้นปี 2516 มันแค่2เลนเอง
อืม
ผ่านมา 20 ปีก็กลายเป็น4เลน
อืม
ผ่านมาอีก8ปีอีก12ปีก็เป็น8เลน
อืม
และขณะนี้ปัจจุบันก็มีการทำเป็นถนน2ชั้นยกระดับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่คุณสรยุทธ์ขออนุญาตเรียนนิดหนึ่งว่าโดยความเป็นจริงขณะนี้มีการศึกษาถนนอยู่นะครับคุณสรยุทธ์เช่นถนนเลียบชายทะเลสมุทรปราการกรุงเทพสมุทรสาคร
ใช่ อืม อืม อืม
นั้นเส้นหนึ่งเขากำลังศึกษากันอยู่และกำลังระดมความคิดเห็นกันอยู่ว่าจะทำยังไงอีกเส้นหนึ่งถ้าคุณสรยุทธ์จำได้
อืม
บางกระเจ้าแหลงผักเบี้ยจำได้ไหมครับที่จะสร้าง
แหลมผักเบี้ยจำได้ฮะอืม
ซึ่ง โครงการนั้น ผมเข้าใจว่าน่าจะยุติไปก่อน
เพราะมันสิ่งแวดล้อมเขาค้านเพราะมันลงไปในทะเล
แต่ทำไงก็ตาม ใช่ครับแต่
อืม
ทำไงก็ตามอ่ะคุณสรยุทธ์เราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี
อืม
16 มัน2เลนรถก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับผ่านมา 20 ปีในปี
อืม
2537
อืม
รถมันก็เยอะขึ้นไงฮะ
อืม
ก็เพราะประเทศมันพัฒนาขึ้นพอมาปี
เข้าใจ
2552 ก็เป็น8เลนมันก็ยังไม่พอรถอีกอ่ะเพราะโรงงานในสมุทรสาครมันก็เยอะแต่ถ้าเลยจากสมุทรสาครไปเลยจากวัดเกตุมไปบ้านแพ้วไป
อืม ครับ อืม
คุณสรยุทธลองดูดิมันจะวิ่งฉิวเลยนะ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
มันจะวิ่งฉิวเลยนะเพราะแถวสมุทรสงครามแถวราชบุรีไม่ค่อยมีโรงงาน
อืม
จะไปแน่นอีกทีหนึ่งก็แถววังมะนาวเพราะฉะนั้นข้อมูลที่น้องเขาให้บางครั้งอ่ะผมเข้าใจฮะว่าเป็นความบันเทิงสนุกสนานหรืออะไรก็ตามแต่ความบันเทิงแล้วมันทำให้กระทบต่อส่วนงานอื่นๆหรือพี่น้องประชาชนก็สมควรจะแก้ไขก็เท่านั้นเองคุณสรยุทธไม่ได้มีอะไร
อืม อืม เข้าใจคืออย่างนี้คุณสนธิญาแลกเปลี่ยนนะ แลกเปลี่ยน
ครับ
คือว่าคือผมก็เคยพูดถึงประเด็นอย่างตะวันออกเขาไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าบางนาตราดเนี่ยเป็นเส้นหลักเดิมมีสุขุมวิทก็เหมือนกับพระราม2เพชรเกษมถูกไหม
แล้วมีมอเตอร์เวย์ด้วย
แต่ว่าเขามีมอเตอร์เวย์ก่อนมันก็ระบายในระหว่างที่สร้างทางด่วนผลกระทบมันก็น้อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพระรามสองเส้นทางสู่ภาคใต้และสมุทรสาครเป็น
ท่านสรยุทธครับ
โรงงานใหญ่แหล่งอาหารทะเลอีกต่างหากถูกไหมฮะประมงเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เป็นเส้นหลัก ใช่ครับ ใช่ครับคุณสรยุทธ
คนก็ใช้เยอะมันก็ขยายไม่ทันแต่ประเด็นที่เขานำเสนอก็เหมือนกับว่าถึงขนาดนี้พอสร้างทางด่วนก็ไม่เสร็จ
มันก็แข็ง
รวมถึงไอ้ข้าวของบางทีสิ่งของวัสดุก็ตกลงมาซึ่งจริงๆมันก็จะเป็นสาเหตุทำให้คนเบื่อสมุทรเบื่อพระราม2ถูกไหมพูดกันตรงๆเนี่ย
ก็ ถูกต้องคุณสรยุทธแต่ที่ผมกราบเรียนนะครับว่าผมอยู่สมุทรสาครมา38ปีผมใช้ถนนเส้นนี้ทุกวัน
อืม อืม
ทุกวันจริงๆต้องเข้ากรุงเทพวันละเที่ยว2เที่ยวเที่ยว2เที่ยว ผมเห็นว่าในกรณีของอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามพวกนั้นอ่ะมันน้อยมากถ้าเทียบกับการทำงานทั้งหมด5 ช่วงของถนนพวกนั้น
อืม อืม อืม
มันประมาณครั้ง2ครั้งหรือ3ครั้ง
ครับ
แต่เมื่อเป็นข่าวก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง
อืมอืม
แต่ในเรื่องของความปลอดภัยผมก็ถามกลับไปว่ากรณีการสร้างในขณะนี้นั้นเนี่ย
อืม
บริษัทผมไม่ได้เข้าข้างบริษัทไม่ได้เข้าข้างรัฐนะ
อืม
แต่เขาสร้างขนาดนี้คุณสรยุทธเขาจะสร้างได้แค่วันละ 6-7 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม
หลังจาก4 ทุ่มเขาถึงสร้างเขาถึงปิดถนน
ครับ
ถ้าคนที่เดินทางมาแถวพระราม2เรามาดูสิครับ4 ทุ่มเป็นต้นไปเขาจะให้วิ่งแค่ทางคู่ขนาน
อืม
ส่วนทางกลางอ่ะเขาจะสร้าง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าให้ความเป็นธรรมกับการทำงานตรงนั้นด้วยผมก็เข้าใจว่า
อืมอืม
รถก็ต้องวิ่งคนเขาก็เลยไม่ได้ทำงานถ้าเขาทำงานเต็มที่คุณสรยุทธผมว่าภายในปี2
อืม
ปีมันก็เสร็จแล้ว
ครับ
ไม่มีบริษัทไหนไม่อยากทำงานให้เสร็จหรอกคุณสรยุทธ
อืมอืมอืม
เขาต้องไปทำงานอื่นต่อครับ
ทีนี้ เข้าใจทีนี้มันก็เป็นมุกอะนะ ไม่ใช่มุกข้อเท็จจริงด้วยก็คือว่า
ผมเข้าใจว่าเป็นมุกครับ
เราไม่ได้พูดถึงสมุทรพระราม2ไม่เสร็จสักที ไม่ได้หมายถึงตัวถนนแต่หมายถึงการก่อสร้างที่อยู่บนถนนพระราม2
ใช่
50 กว่าปีแล้วมันก็ไม่เสร็จถูกไหมอันนี้จริง
เป็นอย่างนี้คุณสรยุทธมันเสร็จนะครับที่ผมกราบเรียนอย่างเช่นว่า
คือข้างล่างอะเสร็จแต่พอทำข้างบนต่อมันก็ถนนนี้มันก็ไม่เสร็จทันทีถูกไหมฮะ
เริ่มต้น ปี 16 ก็2เลนพอรถมากก็ขยายไปเรื่อยมันก็ต้องขยายไปเรื่อยๆแล้วก็ถนนทุกถนนนะครับผมเข้าใจว่าในประเทศไทยอีก20
ใช่
ปีข้างหน้าก็ต้องขยายไปอีกเพราะว่าประเทศไทยคนมันมากขึ้น
อืม อืม
หรือว่าพัฒนามากขึ้นคนใช้รถใช้ถนนมากขึ้นนอกจากเมื่อไหร่ก็ตามเช่น
ครับ อืม
มีรถไฟฟ้ามีเครื่องบินราคาถูกหรือมีอะไรพวกนั้นคนก็จะไม่ใช้รถการสัญจรก็นั่นขึ้นแต่ในกรณีที่พระราม2ผมก็ขอความเป็นธรรมให้กับถนนและก็ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้ความเป็นจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้นและการก่อสร้างในแต่ละช่วงแต่ละครั้งนั้นมีระยะเวลาค่อนข้างจะชัดเจน10 ปีบ้างขยายครั้งหนึ่ง20
อืม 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 อืม
ปี10 ปีอะไรพวกนี้เขาจะทำมาเป็นลำดับลำดับเพราะประเทศเราไม่มีงบประมาณที่จะทำครั้งเดียวนะครับคุณสรยุทธ
อืม อืมอืม อืม อ่าอ่าเข้าใจ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมจึงฝากว่าข้อมูลอะไรก็ตามถ้าเป็นข้อมูลที่ตรงข้อมูลที่ความเป็นจริง
แล้ว อืม
ถึงมันตลกมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้สาระด้วยและจะเป็นบทสรุปว่า ก็ไม่เสียหายกระทบกับส่วนอื่นๆผู้ที่อยู่ในเส้นทางสายนั้นด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ
อืม อืม เข้าใจ
เท่านั้น
คุณสนธิญา
ครับ
เรื่องนี้พอเขาทำคลิปนะ
ครับ
พอเขาทำคลิปขึ้นมา ท่านนายกเองท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็ลงมาเร่งรัดแล้วบอกว่าปีหน้าเสร็จแน่ๆหมายถึงไอ้ทางด่วน
ครับ
แล้วต่อไปเข้าใจว่าท่านจะขยายการเดินทางอาจจะต้องไปขยายทางอื่นแล้วล่ะเพราะไม่งั้นมันไม่จบสักทีแล้วมันก็ใหญ่เต็มพื้นที่แล้วถูกไหมฮะ14 เลน
ใช่ มันก็เต็มพื้นที่
แล้วยังมีลอยฟ้าอีกถูกไหมครับ
ใช่ครับคุณสรยุทธครับไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้
เออ
สมัยท่านอะไรนะท่านของพรรคภูมิใจไทยอ่ะท่านที่เป็นรัฐมนตรีคมนาคม
ศักดิ์สยาม
ท่านตอนนั้น ท่านศักดิ์สยามเองหรือท่านนายกประยุทธ์เองท่านก็พูดถึงเรื่องพระรามสองมาโดยตลอดเร่งรัดกันมาโดยตลอดแต่ก็ต้องเข้าใจว่า
อืม นั่นแหละ อืม
ในช่วงเวลาหนึ่งที่เราผ่านโควิดหรืออะไรก็ตามในช่วงนั้นสถานการณ์มันก็เป็นตามลำดับแต่ผมก็แยกกลับเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ว่าถนนพระราม2สร้างมา50
ใช่ เข้าใจ
ปีไม่เสร็จสักทีแต่นี่คือการขยายเพื่อรองรับเกี่ยวกับการจราจรที่มีมากขึ้น
อ่า อ่า
เป็นลำดับลำดับตลอดมา
อืม คุณสนธิญา
นะครับ
อย่างน้อยนะกรณีของน้องๆสุขถือก็เป็นพี่ๆน้องๆกันเนี่ยเขาทำคลิป
ครับผม
สุขชาวบ้านมันก็ถือเป็นการกระตุ้นนะ ท่านรัฐมนตรีก็ไปเรียกผู้รับเหมามาเร่งรัดเลยต่อไปจะให้เกรดจะต้องเสร็จขั้นตอน
ถูกต้องครับ
มันก็ถือว่าเป็นการช่วยชาวบ้านนะ
ผมเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยครับคุณสรยุทธว่าผมเห็นด้วยว่าน้องๆเขาทำมันมีประโยชน์แต่ในส่วน
อ่า
ของข้อมูลที่พูดไปหรือลงไป
อืม
บางครั้งมันก็เกินเลยไปก็เท่านั้นเองครับผม
เออ
ก็ตรงนั้นเอง
ผม เข้าใจเรื่องแค่นี้มันเป็นการล้อเลียนพีระมิดอะไรยังไงมันก็เพื่อให้มันเกิดอรรถรสมันมีความสนุกสนานประกอบเนี่ยคุณสนธิยา
เข้าใจครับ
ใช่ไหม
เข้าใจครับคุณสรยุทธเข้า
อย่างน้อยน้องเขาทำแล้วมันก่อให้เกิดการกระตุ้นที่เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเนี่ยปีหน้าคุณสนธิยาสบายเลยเนี่ย
ใจ ไม่เข้าใจคุณสรยุทธแต่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าข้อมูลที่พี่น้องประชาชนเขาอยู่คือรายการคุณสรยุทธหรือช่อง3หรืออะไรก็ตามอ่ะคนดูครั้งหนึ่งจะเป็น13-14
อืม
ล้าน
อืม
ถ้าสื่อสารข้อมูลไปที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงมันก็มีผลกับทางราชการหรือหน่วยงานหรือประชาชนในพื้นที่
อืม อืม
ผมจึงติติงในประเด็นที่ว่า
อืม
ข้อมูลขอให้ตรงตามความเป็นจริงนั่นแหละครับที่กราบเรียนตรงนั้นคุณสรยุทธไม่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นว่าอยากโด่งอยากดังอยากอะไรเพราะผมเองก็ค่อนข้างจะมีชื่ออยู่บ้างถูกด่าบ้างถูกอะไรสารพัด
อืม เข้าใจ อ่า อ่า ทีนี้
อยู่ทุกวันอยู่แล้ว
พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขด้วยไม่ใช่ข้อมูลอันเป็นเท็จอย่างเดียว
ข้อมูลนั้นเท็จแล้วก็ในเรื่องของ
ข้อมูลอันเป็นเท็จที่ก่อให้เกิดความเสียหายถูกไหม
ใช่ครับที่ผมกราบเรียนนะครับว่าแม่
อ่า
ค้านี่เขา ก็คุยกับผมโทรมาที่ผมก็บอกว่า ยอดไอ้อะไรก็ตามมันก็ตกไปหมดเพราะว่าคนเอง
อืม
ผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะปัญหานี้ซ้ำเติมเข้าไปด้วยหรือไม่หรือสภาวะทางด้านเศรษฐกิจมันก็ทำให้แล้วนี่จะถึงสงกรานต์นะครับคุณสรยุทธ
อืม
เช่นมีนาเมษาถึงเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาพยายามจะส่งเสริมให้คนโดยเฉพาะพี่น้องที่จะมาซื้อเรื่องอาหารทะเลเนี่ย
อืม อืม
ลดไปเยอะนะครับ
อืม
ถ้าปกติเมื่อก่อนอย่างปีที่แล้วไม่มีปัญหาอะไรมากมายปีที่แล้วนะผมพูดอะที่โควิดที่เขาประกาศให้เสร็จโควิดใหม่ๆ
อืมอืม ทำไมคุณสนธิยาถึง
คนก็ยังถ้ามาสมุทรสาครนี่คนแน่นนะ
ทำไมถึงไม่คิดว่าเป็นเพราะถนนมันคนกลัวก็เลยคนน้อยทำไมถึงไปคิดว่าสุขชาวบ้านทำให้คนไปน้อยอ่ะ
คือข้อมูลนะครับข้อมูลที่สื่อลงไปตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดและมันซ้ำเติม
อืม
ให้สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันไม่น่าอภิรมย์ยิ่งขึ้นคนที่จะมาซื้อ
อืม
สินค้าก็บอกเอ้ยพอพูดถึงสมุทรสาครสมุทรสงครามก็บอกว่าเฮ้ยไม่อยากไปรถติดมีปัญหาเดี๋ยว ไอ้ทางด่วน หล่นลงมาใส่อะไรพวกนี้จะพูดกันอย่างนั้นเป็นลำดับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาสร้างภาพให้มันเป็นภาพที่ว่า
อืม อืม
สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริงแต่มันไม่ได้มากมายเป็นประจำและเรามาสร้างภาพว่าอาจจะเสียเวลาบ้างแต่คนที่ไม่ต้องการจะรถติดคุณก็ไปถนนเพชรเกษมสิครับ
อืม อืม
เหมือนมันจะอาจจะยาวไปกว่า44กิโลก็ทำให้ท่านเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นส่วนมาถนนพระราม2ก็จำเป็นต้องยอมรับว่าในเรื่องของกระบวนการ
อืม
การจัดสร้างถนนพวกนี้ก็จำเป็นต้องทำคุณสรยุทธและเขาก็ไปทำตอนกลางคืนด้วยซ้ำในขณะนี้ทำกลางคืนมาตลอดเป็นปีๆแล้วครับ
เออทำ เข้าใจเข้าใจเพราะว่าข้างล่างมันก็ต้องใช้เดินทางไปปิดทำกลางวันด้วยก็เละสิ
ไม่ได้แล้วชาวบ้านก็ด่ากันแล้วโรงงานเขาจะได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
อืม เข้าใจเข้าใจ
15,000 กว่าโรงงานในสมุทรสาครเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยถ้าปิดถนน
เข้าใจเข้าใจทีนี้
นี่
ไม่ได้มอ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
งในมุมว่าไอ้สุขชาวบ้านเนี่ยมันยิ่งกระตุ้นให้หน่วยงานรัฐยิ่งไปเร่งรัดให้มันเสร็จเร็วขึ้นเป็นประโยชน์เหรอ
ไม่ ผมยอมรับว่าไปช่วยกระตุ้นและก็สร้างความสนใจให้กับพี่น้องประชาชนและก็รายการคุณสรยุทธเองก็ให้ความสำคัญตรงนี้ผมเข้าใจตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ที่ผมเรียกร้องก็คือในเรื่องของความถูกต้องใน
อืม
สิ่งที่เสนอลงไปตรงนั้นที่เป็นสาระ
อืม
ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้เท่านั้นนะครับคุณสรยุทธนะครับ
อืม อ่า คือมันก็ไปตีเอางี้ผมขอได้ไหมไปถอนเรื่องเถอะ
ครับผมก็กราบเรียนเมื่อวานผมก็กราบเรียนกับทางด้านสื่อสารมวลชนกับทางนู้นไปแล้วผมบอกว่าอย่างนี้นะคุณสรยุทธผมก็บอกว่า
อืม
ผมบอกเขาว่าผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ดำเนินคดีนะแต่ผมร้องให้ไต่สวนและถ้าเมื่อน้องเขาไปศึกษาไปดูข้อมูลอะไรแล้วแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำอย่างนั้นผมไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความเขาหรอกคุณสรยุทธวันนี้ผมไม่ได้แจ้งความผมไปร้องไต่สวน
อืม นี่ คือสังคมนี้ถ้าตรงไหนที่คุณสนธิญาเห็นว่าไม่จริงคุณสนธิญาก็บอกเหมือนกับที่บอกกับผมเนี่ยถูกไหม
ผมบอกไปแล้วครับ
เออ
ผมบอกปากสื่อไปแล้วแล้วก็เพราะฉะนั้น
เมื่อวานก็บอกกับสื่อเพราะฉะนั้น
ใน เดี๋ยวผมสนับสนุนน้องเขาทำแบบนี้นะแต่ให้ขอให้เป็นข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงผิดเพี้ยนไปบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ว่ากันแต่ถ้ามันมากไปมันก็ทำให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศหรือที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
อืม อืม
ก็ได้รับผลกระทบก็เท่านั้นเองแต่ถามว่าผมจำเป็นจะแจ้งความเขาไหมคุณสรยุทธผมถูกดำเนินคดีมา7 คดีนะผมโดนฟ้องมาเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างนี้แหละผมก็ไม่อยากให้ใครมามีปัญหาเหมือนผมต้องขึ้นศาลขึ้นนู้นขึ้นนี้แต่ที่ผมเรียกร้องก็คือว่าเพื่อความเป็นธรรมของคนในพื้นที่ด้วยและอะไรแค่นั้นเองคุณสรยุทธ
เข้าใจ ไม่ คือ เอานะ
ผมพร้อมครับพร้อมที่จะ
มองในมุมประโยชน์คุณอันเนี้ยวันนี้เนี่ยอย่างที่ผมนำเสนอก็บอกว่ามันมีการขยับขยายอะไรยังไงแล้วก็กระตุ้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหา
ดีครับตรงนั้นดีมากดีมากตรง
ส่วนไอ้ที่เขาบอกโอ๊ยถนนพิถีพิถันเหลือเกินทำไว้ไม่เสร็จมันก็เป็นการล้อเลียนพีระมิดอะไรต่างๆไปถอนเถอะเชื่อผม
นี้ ไม่ผมเรียนคุณสรยุทธไงผมไม่ได้แจ้งความ
ไม่เดี๋ยวตำรวจเขาเกิดไปเอาของคุณสนธิญาไปตรวจสอบคุณสนธิญาไปถอนแล้วก็บอกไม่เอาแล้วไม่ต้องตรวจแล้วไม่
ผมร้อง ได้ครับได้ผมไต่สวนผมร้องให้ไต่สวนเท่านั้นเองแล้วก็ได้คุยกับน้องเขาก็โอเคไม่มีปัญหาคุณสรยุทธ
ได้ไหม ไปดึงหนังสือกลับมาเดี๋ยวเกิดตำรวจเขามีคนมาร้องเขาต้องทำนี่มันจะเป็นเรื่องนะ
ไม่ ผมยินดีคุณสรยุทธที่เหมือนคุณสรยุทธพูดอ่ะแต่ได้ถ้าผมได้คุยกับน้องและเป็นที่เข้าใจกันเรียบร้อยก็จะดำเนินการให้เลยครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นคุณสรยุทธ
เออ
กราบเรียนด้วยความเคารพเพราะผมเคารพคุณสรยุทธในรายการช่อง3หรือรายการทุกช่อง
ครับ ครับ
แต่ตัวนั้นไม่มีปัญหาหรอกครับและผมไม่ต้องการให้ใครมามีปัญหาถึงขนาดต้องไปเจ้าที่ตำรวจอะไรพวกนั้นแต่ขอให้เข้าใจในเจตนารมณ์ซึ่งกันและกันว่าผมก็เข้าใจผมก็เข้าใจในประเด็นนี้ของผมทางน้องก็ทำอย่างนั้นก็ทำไปเพราะเท่านั้นเองแต่ให้ลดในเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อนไปมากๆก็จะส่งผลให้
อ่า อืม เข้าใจ นะ อืม
ในพื้นที่ได้รับผลกระทบ
เข้าใจ
เท่านั้นนะคุณสรยุทธไม่มีปัญหาครับยินดีครับคุณสรยุทธ
ฮะ ยินดีนะคือ
ครับผม
เดี๋ยวต้องตำรวจเรียกไปสอบอะไรวุ่นวาย
ไม่มี
เอาไป
คุณสรยุทธบางเรื่องนะผมแจ้งไปที่ปอทนะ2 ปีนี้ปอทยังไม่ทำเรื่องผมเลย
เอาใครไม่รู้เกิดตำรวจคดีนี้เขาเกิดหยิบมาดูเอาไปผมขอนะไปเอาเรื่องออกมาได้ไหม
ไม่ยินดีฮะยินดีคุณสรยุทธและที่ผมทำผมแค่ไต่สวนและก็ในเรื่องของกรณีชี้ให้เห็นว่ามีประเด็นไหนบ้างที่เขาจะปรับปรุงและแก้ไข
นะ อ้าว อ้าว
เท่านั้นเองคุณสรยุทธครับผม
อ้าวยังไงมีโอกาสคุยกันขอบคุณมากคุณสนธิญามาเข้าใจจุดประสงค์ตกลงขอแล้วนะไปจัดการนะ
ครับ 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 ครับขอบพระคุณครับสรยุทธครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เนื่องจากไอเราเป็นฝ่ายยุ ให้น้องๆสุขชาวบ้าน บอกเองไปถ่ายใหม่สิ ไม่ใช่เป็นผู้ส่วนตัวนะก็พูดในคุยนอกจอนี่แหละ
ค่ะ
นิดนึงนะท่านผู้ชมเอาคาราปากผมนะเนี่ย เอาเดี๋ยวเกิดตำรวจเกิดไปดูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วแค่ตำรวจเรียกไปมันก็ไม่สนุกแล้ว ใช่ไหม มันเป็นสุขชาวบ้านทำเรื่องที่มีความสุขเอ้ยตะกี้เลยบอกเฮ้
ให้คุณสนธิญาไปถ่ายคลิปอันใหม่ด้วยกันกับน้องๆค่ะ
เดี๋ยวว่ากันต่อท่านผู้ชมค่อยๆไล่ไปทีประเด็นคือมองในมุมโทษ มันก็แล้วแต่นะ คุณสนธิญาบอกว่ามันกระทบ มันก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันใช่ไหม แต่ในมุมประโยชน์ผมว่ามันมีส่วนคุณสนธิญาก็เห็นด้วย มันกระตุ้นให้รัฐเนี่ยลงมาเร่งแก้และประกาศ deadline เรียกผู้รับเหมามาจัดกงจัดเกต
ค่ะ
และความจริงคนเริ่มเรื่องนี้ไม่ใช่สุขชาวบ้านนะ เรื่องพระราม2
ค่ะ
มันมีเพจหนึ่งพูดว่าคนไปเที่ยวหัวหินลดลง
คนไปเที่ยวหัวหินน้อยลงค่ะ
เพราะคนเบื่อพระราม2เป็นระดับหนึ่ง
เบื่อรถติด
และคนที่เริ่มจริงๆเนี่ยนายกเศรษฐาเพราะเป็นคนขานรับใช่ไหม
ค่ะ
ขานรับว่ายังไง
ค่ะรับเพจเนี้ยค่ะ
ขานรับไอ้ตรงที่บอกพระราม2มีปัญหาคนไปที่หัวหินซบเซา ท่านนายกเนี่ยคนเริ่มเลย เป็นคนบอก ผมจะรีบลงไปสั่งการเลยครับถ้าหัวหินซบเซาเงียบเหงา โดยการยืนยันว่าสงกรานต์นี้จะเดินทางสะดวกขึ้นก่อน และว่าหมายรัฐมนตรีคมนาคมสุริยะ ไปเร่งตรวจสอบเลยไอ้ทางด่วนที่ว่านี้ซึ่งทราบต่อมาเนี่ย กรณีสุขชาวบ้านมันทำให้ฮือฮาและทำให้เกิดการออกมาคลี่คลายกันเลย ตั้งแต่ประเด็นว่าไทม์ไลน์ตั้งแต่เราก็ได้รู้กัน
ค่ะ
ถ้าไม่มีสุขชาวบ้านคนก็ยังเข้าใจผิดนะ
ค่ะ
แต่สุขชาวบ้านทำให้รื้อออกมาเมื่อปีไหนทำให้เกิดถนนจาก2เลนเป็น4เลนเป็น8เลนเป็น14เลนปัจจุบัน แล้วก็มีทางด่วนมีทางยกระดับข้ามโน่นข้ามโน่น แล้วต่อมาคุณสุริยะลงไปทีหนึ่ง
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
หลังเรียกประชุมผู้รับเหมา
ค่ะ
เสร็จสับปุ๊บอาจต้องทำให้เสร็จนะแต่สัญญานี้สัญญานี้สัญญานี้ แล้วเตรียมจะขยายถนน ต่อจากทางด่วนกาญจนาภิเษก จะต่อไปเพื่อจะเป็นทางเลี่ยง
ค่ะ
มองในมุมนี้นี่สุขชาวบ้านเนี่ยเป็นการกระตุ้นเลยนะ เส้นทางสู่สมุทรสาครหรือภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
สุขชาวบ้าน โอเคแล้วนะ เมื่อวานเขาบ่นพี่มานิดหน่อย
บอกว่าพี่ยุทธน่ะผมบอกแล้วว่าผมทำเอาฮาดูซิเป็นเรื่องเลยเนี่ย เป็นอีโมจิร้องไห้
ท่านผู้ชม ว่ากันไปทีละข้อทีละข้อนะ เราพยายามจะคลี่คลายนะท่านผู้ชม คือคุณสนธิญาเมื่อฟังสักครู่เนี่ยก็คือไม่ได้ไปแจ้งความ
ลักษณะก็คือ
เพราะความเป็นผู้เสียหายเนี่ยมันยังอาจจะยังไม่ชัดแต่เหมือนไปขอให้ตำรวจตรวจสอบ
ไปร้องให้มีการไต่สวนร้องปอท
ตำรวจเขาต้องเรียกตรวจสอบ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคือเดี๋ยวเกิดตำรวจเนี่ยข้าราชการสมัยนี้นะลงไป เขาจะถือว่ามาร้องต้องตรวจ
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดโดน
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะถูกร้องว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่
157 157อีก
เกิดถูกเรียกไปมันก็ไม่สนุกแล้ว
ค่ะ
ถึงแม้จะพิสูจน์กันผิดไม่ผิดอันนั้นว่ากันฟังจนจบ
อืม
คือบางที ในความเป็นสื่อเราต้องคลี่คลายสถานการณ์บ้างท่านผู้ชม ท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ตามทีเราก็ต้องคลี่คลายนะ ไอ้สุขชาวบ้านเดี๋ยวมันก็โพสต์เชื่อไหม น้องสุขชาวบ้านเป็นยังไง
คุณอั้นบอกว่าพี่ยุทธไปเช็ดน้ำตาหน่อยไงคะ
อะไร ไหน
เสียงเมื่อวาน
เสียงเมื่อวานมีอะไร
ตอนที่คุณอั้นบอกให้พี่ยุทธไปเช็ดน้ำตาหน่อยค่ะ
อ๋อไม่มีเนี่ยมีเหรอ
มี
ไหนเปิดสิ
เนี่ยค่ะ
เอาตั้งแต่ตรงที่คุณแปลนน่ะ
คุณแปลนแล้วก็คุณอั้น
ก็คิดว่าเป็นไปได้ก่อนนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็น ความคิดเห็นแบบนั้นของคนส่วนใหญ่หรือเปล่าประการแรกนะ แต่ว่าก็เป็นไปได้ที่จะมีคนที่มีทั้งคนที่มีความสุขและคนที่ไม่มีความสุขกับคลิปของเรา
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ ก็เอาไปปรับปรุงได้ ส่วนที่คุณสนธิญาไม่สบายใจบอกว่าอยากให้ขอโทษก็จริงๆก็ขอโทษด้วยถ้ารู้สึกไม่สบายใจ ส่วนประเด็นอื่นก็เหมือนพี่อั้นก็ถ้ามันเข้าข่ายมันผิดจริง หรือมันมีปัญหาจริงๆก็ยินดีทำตามกฎหมาย
ครับ
อย่างนั้นละกันครับ
ก็นี่ไงเราก็ทำให้มันสนุกสนุกเห็นคนเครียดใช่ไหมรถมันติดติดมันก็เครียดแล้วก็ทำเอาสนุกสนุกฮะแล้วก็เห็นประชาชนเขาก็เอาคลิปเมื่อ20 ปีก่อนมาลงกันครับแล้วก็มาพูดถึงแล้วก็ทำให้มัน เออน่าจะทำเล่นสนุกสนุกมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ทำเอาฮาพี่ยุทธอ่ะก็ไปเน้นซะ
<laughs>
เนี่ย แล้วไปถึงเนี่ยนะคุณแล้วเราทำไงอ่ะเนี่ยเราก็นั่งร้องไห้พี่ยุทธมาเช็ดน้ำตาให้หน่อยไหมล่ะ ถึงคนที่ไม่ฮาก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้ทุกคนบนโลกฮาให้ได้ครับเราจะปรับบทเราจะพัฒนาให้แบบ
ได้เหรอไม่ได้หรอก
ทำคลิปออกมาให้ทุกคนบนโลกฮาให้ได้เลยครับจะพัฒนาต่อไปครับกังวลไหมก็ ไม่ค่อยกังวลนะไม่ค่อยกังวลมากครับผม เอ้ยกังวลดิกังวลดิ
<laughs> ก็กังวลก็กังวล
กังวล แต่ว่าไม่ค่อยอยากแสดงออก
<laughs>
ก็อยากให้พี่ยุทธช่วยดูแลผมด้วยนะฮะดูแลเรื่องจิตใจผมด้วยนะฮะก็พี่อย่าไปขยี้อ่ะมันเลยไปไกลไง
นี่ ไม่รู้เหรอฉายา บางทีถ้าผงซักฟอกเข้าเนี่ยเข้ามากเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างสัปดาห์ที่แล้วแอทแทกไง
ไม่ต้องขยี้ เพราะว่ามีคนขยี้อยู่ตรงนี้
ไม่ แล้วนี่แปลน
ค่ะ
เสื้อมีตัวเดียวอ่ะ
<laughs>
ฮะ ทำไมต้องตั้งใจหรือปกติใช้วิธีชีวิตตั้งแต่20 ปีก่อนก็ใส่สีนี้ ใช่ไหม
อันนี้เย็บขึ้นมาใหม่เลยค่ะ
47อ่ะ
ค่ะ
แล้ว67อีกไปดูคลิปสิ นี่ มีเสื้อตัวเดียวเหรอ อันนี้คุณอั้นใช่ไหม
คุณอั้น
ไม่ใช่สิไอ้ตรงที่ยืนตอนต้นน่ะ
สุขชาวบ้านวันนี้กลับมาที่ถนนพระราม 2 ถนนที่ทำให้พวกเรามีความสุขไม่เคยเปลี่ยนแปล
เนี่ย ไหนไปดู 47 ตัวไหน อันนี้ 67ใช่ไหม
ง
67ค่ะ
สุขชาวบ้านวันนี้
นั่น
ถนนพระราม2หรือถนนธนบุรีปากท่อพวกเราใช้ถนนธนบุรีปากท่อเป็นประจำถนนเส้นนี้ทำให้พวกเรา
3ภาพเลย คือ ทางสุขชาวบ้านเขาก็บอกว่าที่มันไม่เปลี่ยนแปลงก็คือมันยังมีการก่อสร้าง
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายถึงถนนไม่เสร็จ แต่คุณสนธิญาสวัสดีก็ไปมองในมุมว่าถนนน่ะมันเสร็จ
ค่ะ
แต่ที่มันไม่เสร็จเพราะมันเป็นการขยายมาเรื่อยๆเดี๋ยวท่านตำรวจท่านจะเหน็ดเหนื่อยใช่ไหม ไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหม ใส่เสื้ออะไร มีตัวเดียวอ่ะ น้องไบรท์ ดูเถอะ
ค่ะ
<laughs> หรือยังไง